สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ โอ้โห โอ้ เงียบเลย เงียบ ครับพี่น้อง เช้าวันพุธที่ 28 นะครับ มื้อนี้ 28 กุมภาพันธ์นะครับ พรุ่งนี้ก็ 29 นะครับ พรุ่งนี้ มื้ออื่นสิ้นเดือนครับ พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ ปีนี้ เดือนนี้มีแค่ 29 มื้อนะครับพี่น้อง เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มื้อแลงกะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านธาตุนะครับ รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งบ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยไปแสดง เคยไปร้องเพลง ตั้งแต่สมัยบ่ทันได้ขึ้นวงสาวน้อยนะครับ มีคลิปออกมา หลายๆ ท่านหลายๆ คนอาจสิเคยเห็นคลิปแล้ว นั่นก็คือคลิปที่น้องไปร้องเพลง <coughs> ผมสั้นนะครับ อีหล่าผมสั้น ใส่กางเกงยีนนะครับ ร้องเพลงไอ้แก้มกลมๆ นั่นล่ะ <laughs> สมัยแต่กี้ อยู่บ้านนี้แหละครับพี่น้อง บ้านที่ไปแสดงมื้อนี้ล่ะ มื้อแลงนี่ ไปเป็นกำลังใจกันได้เด้อครับ สำหรับแฟนคลับ FC นะครับ นี่น้องเดินทางมาจากกันทรารมย์เมื่อคืนนะครับ นี่ มาฮอดก็เกือบแจ้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าดีดีพี่น้อง ดีจนหนาวเด้ ช่วงค่อนสิแจ้งกับช่วงแจ้งนี่ <coughs> ก่อนตลาดสดครับ เช้านี้เป็นตลาดสดนะครับ แต่ว่าสวยๆ ไปก็สิเป็นตลาดเส้น <laughs> ตลาดสด เนี่ย ตอนนี้ลมเย็นครับ เย็นจนสิหนาวนะครับพี่น้อง แต่ว่าแดดออกมาก็ฮ้อน ยามเว็นนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ที่คลิปก่อนหน้านี้นะพี่น้อง ที่บ่าวโทนบอกว่า โอ้ย เพิ่งฮู้โตว่าอยู่บ้านคนดังนะครับ <laughs> แล้วมื้อหลังมาก็เพิ่งฮู้โตว่าอยู่บ้านคนมีบุญบารมีนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาอยู่นี่มา 1 ปีนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือว่า น้องมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการร้องการรำที่พัฒนาขึ้นนะครับ พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แบบไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ พร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอย่างที่มีโอกาสนะครับ พร้อมที่จะเรียนรู้การร้องการรำทุกแนว เมื่อมีโอกาสนะครับ <coughs> แต่ว่าการที่กลับมาบ้านแต่ละรอบแต่ละเทื่อ ถ้าน้องได้กลับมาบ้านคือน้องก็เหมือนเดิมนะครับ น้องก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งคนเดิม ใช้ชีวิตปกติ บ่ติดหรู บ่มีการว่าเจ้าของดัง บ่มีการว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดให้คนอื่นมั่งมี ไม่เคยคิดว่าตัวเองทำให้คนอื่นเขาดีขึ้น น้องบ่ได้รู้สึกว่าคนอื่นดีได้ดีเพราะน้อง มันก็เลยเฮ็ดให้คนอยู่ใกล้ คือทีมหลังบ้านหรือว่าบ่าวโทนรู้สึกว่า น้องก็เหมือนเดิม น้องก็เป็นคนเดิม น้องก็เป็นอุ๋งอิ๋งคนเดิม เหมือนกับวันแรก เหมือนกับตั้งแต่ยังไม่ดัง <coughs> น้องก็วางตัวทำตัวเหมือนเดิม มันก็เลยเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า น้องก็คือน้องคนเดิมนะครับ แต่ความเป็นจริงเมื่อน้องออกจากพื้นที่ตรงนี้ไป ออกจากบ้านไปสู่พื้นที่สาธารณะ แล้วน้อง เป็นที่ฮู้จักของคนมากมาย เป็นที่รักเคารพจากคนมากมายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮาเอาความรู้สึกของเฮานะครับ มาไว้ น้องก็เลยเป็นคนเดิมคนเก่านะครับ เหมือนกับว่าน้องไม่ดัง เหมือนกับว่าน้องไม่ดังเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าจะมองจริงๆ แล้วนะครับพี่น้อง บ่ว่าน้องหรือคนรอบข้าง ไปไสมาไสคนฮู้จักหมด <coughs> บางครั้งบางทีนะครับ เฮามองว่า ไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้นะครับ ไม่เคยคิดว่าเราจะมีคนฮู้จักขนาดนี้นะครับ มื้อหนึ่งเฮาทำงานอยู่ เปิดเข้าไปในยูทูบ ไปเห็นช่องยูทูบ ไปเห็นเพจของคนที่เพิ่นดังๆ คนติดตามหลักแสนหลักล้านเนี่ย แล้วเพิ่นสร้างคอนเทนต์ สร้างรายได้ <coughs> เพิ่นสร้างเรื่องราวต่างๆ ให้คนได้เบิ่งได้ติดตาม เฮามองเพิ่นเป็นคนที่แบบว่าสุดยอดอะ ณ วันนั้นเฮามองเพิ่นว่า อู้ย สุดยอดมาก คนนี้คือเฮ็ดได้ขนาดนี้ ป๊าด คนติดตามขนาดนี้ ป๊าด คนเบิ่งขนาดนี้ เฮ็ดคลิปออกมาแต่ละคลิป ปู๊ด คือเรามองเขาอยู่ในจุดที่เหมือนกับคนที่มีระดับระดับหนึ่งนะครับ แต่พอเฮามาอยู่ในจุดนั้น จุดที่เราได้มาทำช่องเอง แล้วมีคนติดตามขนาดนี้ แล้วมีคนดู คนสนับสนุน ย่างไปหาไสมาไส ไปเฮ็ดธุระ ไปทำกิจกรรมต่างๆ แล้วมีคนเรียก มีคนรู้จัก เฮามาอยู่จุดนี้ได้จั่งใด ความรู้สึกนะครับ นี่คือบารมีน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง มันก็ดึงพาคนรอบข้างนะครับ ให้มีความเป็นคนดัง <coughs> ให้มีความเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไปในตัวนะครับ เป็นคนที่มีผู้คนรู้จักไปในตัว ได้รับความรักความเมตตาจากพ่อๆ แม่ๆ FC ทั่วโลก ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เคยได้ยินเสียง เคยเห็นหน้าผ่านคลิปวิดีโอ เฮาก็รู้สึกผูกพันและคุ้นเคยกันได้ มาฮอดบ้านมาเห็นหน้า บ่าวโทน สวัสดีครับ เหมือนกับเรารู้จักกันมาเนิ่นนานประมาณนั้นนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่วิเศษนะครับ เรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นบ่ได้ครับ ถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่คนแบบนี้นะครับ นี่คือครอบครัวของน้องและตัวของน้องนำพาให้ญาติพี่น้องมาอยู่จุดนี้ได้ คนที่คิดดีทำดีกับน้องและครอบครัวก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อฮักแม่ฮัก เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้าง ก็จะได้รับผลตามมานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ